ตรงนี้แหละครับคือแก้มลิงใต้ดินแห่งแรกของกรุงเทพมหานครในช่วงที่ฝนตกหนักๆจะสามารถรับน้ำได้มากกว่า 10,000 ลูกบาศก์เมตรจะช่วยทำให้พื้นที่ของวัดแห้งสนิท พี่เออยู่ที่วัดมังกรกมลาวาสนะครับหรือวัดเล่งเน่งยี่ซึ่งถือเป็นวัดที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องประชาชนคนไทยเชื้อสายจีนนะครับเป็นสถานที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวจีนและนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่มาเยี่ยมกรุงเทพมหานครวัดเล่งเน่งยี่อยู่ในเขตป้อมปราบข้างหน้านี้ก็ถนนเจริญกรุงถือว่าอยู่ในพื้นที่ที่แออัดมากที่สุดพื้นที่หนึ่งในกรุงเทพนะครับวัดแห่งนี้ข้างๆถือว่ามีข้อจำกัดมากมายที่จอดรถก็ไม่มีนะครับอาคารพาณิชย์ตึกสูงรอบไปหมดวัดเองต้องขยายพื้นที่เพราะว่าวัดวันนี้มีโรงเรียนวัดมังกรกมลาวาสวิทยาลัยนะครับพื้นที่คับแคบไปแล้วครับจำเป็นต้องสร้างอาคารเพื่อที่จะเป็นห้องเรียนแต่ไม่เท่านั้นครับหลวงพ่อเจ้าอาวาสคิดไปไกลกว่านั้นท่านคิดว่าไหนๆจะทำทั้งทีพื้นที่กรุงเทพมหานครจะไม่ใช่พื้นที่กว้างคูณยาวอีกต่อไปท่านคิดสูงด้วยแต่ที่สุดยอดของพระอาจารย์หลวงพ่อเจ้าอาวาสก็คือคิดถึงมิติที่4ก็คือใต้ดินด้วยครับ ตรงนี้แหละครับคือแก้มลิงใต้ดินแห่งแรกของกรุงเทพมหานครและแห่งแรกของประเทศไทยครับในพื้นที่ของวัดมังกรกมลาวาสหรือวัดเล่งเน่งยี่ตรงนี้นะครับในอนาคตจะเป็นทั้งโรงเจ3ชั้นจะเป็นทั้งอาคารเรียนของโรงเรียนวัดมังกรกมลาวาสวิทยาลัยนะครับแต่ข้างล่างจะเป็นพื้นที่จอดรถใต้ดิน3ชั้นในช่วงที่ฝนตกหนักจะเปลี่ยนเป็นพื้นที่รองรับน้ำรอระบายหรือแก้มลิงใต้ดินแห่งแรกของกรุงเทพมหานครนะครับในช่วงที่ฝนตกน้ำท่วมบริเวณเจริญกรุงเยาวราชเป็นพื้นที่ต่ำครับและวัดเล่งเน่งยี่นะครับอายุ 150 ปีพื้นที่ตรงนี้ถือเป็นพื้นที่ต่ำมากต่ำกว่าระดับน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาถึง2.50 เมตรน้ำก็จะไหลจากพื้นที่สูงลงมาพื้นที่ต่ำกว่าเข้าไปที่โบสถ์เข้าไปที่พื้นที่ของวัดบางปีท่วมมาถึง1 เมตรนี่คือความทุกข์ของคนพื้นที่ชั้นในช่วงเยาวราชเขตป้องปราบเขตสัมพันธวงศ์ภายใต้การบริหารของพระอาจารย์เจ้าอาวาสนะครับท่านเห็นถึงความสำคัญของการสร้างแก้มลิงใต้ดินในช่วงที่ฝนตกหนักๆจะสามารถรับน้ำได้มากกว่า 10,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับจะช่วยทำให้พื้นที่ของวัดแห้งสนิทพื้นที่ข้างนอกได้มีพื้นที่รับน้ำรอระบายซึ่งอยู่ในพื้นที่วัดเนี่ยแหละครับวัดไม่ได้ช่วยเฉพาะวัดเท่านั้นแต่จะช่วยพื้นที่ของประชาชนในพื้นที่กรุงเทพชั้นในด้วย นี่คือสี่เหลี่ยม ระยะประมาณกว้าง 40 ยาว 40 เมตร ที่ถูกก่อสร้างโดยกำแพงที่เรียกว่า diaphragm wall นี่คือเทคโนโลยีทางด้านวิศวกรรมธรณีเทคนิค ที่จะทำให้เราสามารถขุดดินได้ลึก 3 ชั้นนี่สบายครับ และจะทำเป็นชิ้นชิ้นต่อเนื่องกันไปครับพูดง่ายๆก็คือก็เหมือนกล่องใต้ดิน ความมหัศจรรย์ของการสร้างพื้นที่ใต้ดินนะครับ จะเห็นนะครับว่ากำแพงกันดินจะอยู่ชิดกับตึกสูงเลย เห็นไหมครับว่าชิดกันมากๆเลยครับ แต่สามารถทำการก่อสร้างชั้นใต้ดินได้ โดยมีผลกระทบต่ออาคารข้างเคียงน้อยที่สุด หรือไม่เกิดขึ้นเลย หมายความว่าแก้มลิงใต้ดินไม่มีข้อจำกัดในพื้นที่เลยว่าจะหนาแน่นแค่ไหน เพราะตรงนี้คือข้อพิสูจน์เลยครับ ว่าอยู่ห่างกันประมาณเพียงแค่ 2 เมตรเท่านั้นเอง จะทำก็ทำได้ใช่ไหมครับ เทคโนโลยีในการก่อสร้างจะเห็นนะครับว่าข้างนอกสะอาดหมดครับ เพราะการจัดการในพื้นที่ปัจจุบันสามารถทำได้แบบเบ็ดเสร็จ ดินตรงนี้ตอนกลางคืนจะค่อยๆลำเลียงออกสู่ข้างนอก ในฝั่งนั้นเป็นพื้นที่ที่สำเร็จแล้วก็จะเป็นกำแพง นั่นหมายความว่าการทำแก้มลิงใต้ดินนั้น ไม่ใช่เทคโนโลยีที่มีความซับซ้อนอะไรเลย วิศวกรไทยสามารถทำได้ ทำได้ง่าย ไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ไม่มีผลกระทบต่อพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยแหละครับ จะทำก็ทำได้จริงๆ แก้มลิงใต้ดินแห่งแรกของกรุงเทพมหานคร ใต้วัดเล่งเน่ยยี่ครับ